เอาให้หายแล้วกันนะ เอาทำงานมาตอนนี้
แค่อาจารย์บอกให้หนูมาหนูก็มีถ้าอาจารย์บอกให้มาหนูก็ไม่มี
เอาไอ้เหี้ยกูงงเว้ย
จริงๆนะอาจารย์
เหรอ
ก็ตั้งแต่เมษาที่อาจารย์บอกจะไปแล้วไม่ได้ไปหนูทำงานไม่ได้
เอาไว้ มึงทำงานไม่ได้เก็บไว้ไอ้ห่า
เนี่ยหนูทำบุญ
มึงมึงมึงไม่มีตังค์อ่ะ
ไม่ใช่เพราะอาจารย์บอกให้มาหนูก็มีถ้าอาจารย์บอกไม่ให้มาหนูก็ไม่มีแปลกไหมอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยงงเว้ย เวลาถ้าเกิดกูไม่ให้มาหากูไม่มีตังค์แต่บอกมาหากูมีตังค์เออเอา
ไม่มีตังค์ ใช่แค่น้องหนูโทรมาแค่นั้นมีตังค์
หนูมีตังค์เออเอามึงเอาไป เอ้ยกูนี่ มึงยกมือดิวันนี้กูนัดใครมายกมือหนึ่งละ หนึ่งสองสามสี่คิวอันนี้แม่โทรมาเมื่อคืนห้าคิวโอเคจบวันนี้ ห้าคิวนะฮะจะโผล่มาอีกนะ วันนี้มีธุระนัดกินเหล้ามีเพื่อนนัดกินเหล้าอยู่ อะไรอยู่เนี่ย อธิษฐานแล้วกันนะมึงนะกูบอกมึงก่อนนี่ฮะ มึงต้องมึงต้องสู้นะตอนเนี้ยเข้าใจป่ะ ครั้งนี้กูอาจจะ ซัดแรงนิดนึงนะไอคนที่เตรียมยึดช่วยยึดก็เตรียมแล้วกันนะโอ้ยเหี้ยเฮ้ยกูยังไม่ได้พูดอะไรเลยไอเวนตะไลฮะ อนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีสีเลยอ๋อเนาะยันโตอ๋อเนาะยันโตกายสังติกายตินะ โอมเบิกมหาเบิกกูจะเบิกเลิกล่างและเลิกบนกูจะเบิกเลิกสกลในแรงล่างกูจะเบิกหินผาสีแรงแรงกูจะเบิกเกาะแก่งในนินกูจะเบิกสีกีในห้องกูจะเบิกถ้ำทองในตึงไตกูจะเบิกพระสุทะเลแลนเชี่ยวชาญ จะทัดเท่าอ่าน จะเบิกอันตราย ประตูที่นี่ไม่เกิดนะ จะอะไรมึง
กูยอมกูยอม
มึงยอมยอมง่ายจังวะ ยอมแน่นะมึงไอสัตว์กูเห็นแม่งยอมหลายครั้งแล้วมึงเนี่ยฮะ
ก็กูบอกแล้วไงกูยอมตั้งนานแล้วแต่มึงไม่ไปเอง
เอาก็กูไม่มีเวลาว่างวันนี้กูไม่ได้ไปประจินฮะ มึงยอมแล้วนะ เดี๋ยวก่อนมึงยอมใช่ไหม กูไม่ได้ไปของมันอยู่ตรงไหนบ้างในบ้านเนี่ยฮะว่ามาดิ หลังคาฝ้าเอ้ยไหนอีกเอามามึงพูดมา มาดิเอาสิไอ้เหี้ยยอมแล้วมึงต้องบอกที่ซ่อนแล้ว
สี่ทิศบ้านมัน
สี่ สี่ทิศเอามึงมาฟังนี่ฮะมึงอยู่ด้านเดียวกัน
ตรงไหนบ้างอ่ะ
กูไม่บอกมึงไปหาเอาเอง
เอาไอ้เหี้ยมึงไม่บอกหาเองแล้วกูจะไปเห็นได้ไงเงาไงบอกมา
กูรู้ว่ามึงรู้
โอ้โหไอ้เหี้ยกูจะไปรู้หาอะไรกูไม่ใช่ผัวมันนะไอ้ชิบหายที่กูจะไปรู้เนี่ย
มันก็ไม่มีผัวอยู่แล้ว
เออ มันเป็นทอมเหี้ย เอาไง มีมีฝ้ามีอะไรอีก เอาอีกสามที่เนี่ยมีอะไรบ้าง
มีคนมาฝังตรงหน้าบ้านสองจุด
หน้าบ้านสองจุด อะไรอีก
ในบ้านอีกสองจุด
ในบ้านสองจุด
ในบ้านตรงไหน
มีทั้งหมดสี่ในบ้านตรงไหนบ้างฝ้าหนึ่งแล้วอะไรอีกที่หนึ่ง
ในห้องน้ำสองห้องข้างบนข้างล่าง
ห้องน้ำสองห้องข้างบนข้างล่าง
แต่ก็เคยหาไม่หาไม่เจอในห้องน้ำ
อ๋อมันลาดลงลงไปแล้วมั้งไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปเยี่ยวเยี่ยวรถแล้วกันนะฮะจบนะเออ
หน้าบ้านสองจุด
หน้าบ้านสองจุดตรงไหนบ้าง
ตรงดินสองข้าง
ดินสองข้าง
ทำอุดปิดเอาไว้ไม่ให้เงินเข้าบ้านให้มันชิบหาย
โหชิบหายอีกโอ้โหแหมนี่ฮะเอามึงมึงมึงฟังไว้นะเฮียกูไม่รู้หรอกบ้านมึงเป็นลักษณะไหนสองข้างนะ คือบ้านนี้มันก็อาจจะโดนกระทำมาแหละนะ เออแต่ถ้ากูไปนะมึงเลิกนะ
กูรอมึงไปไงกูบอกกูรอมึงไป
เออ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 กูน่าจะไปเร็วๆเลยนะไอ้ห่าแล้วปทุมนี่โควิดบานตะเถือกเลยชิบหาย เออเอาเดี๋ยวกู กูไปหาแล้วกันนะ รู้ป่ะ
แต่ตอนนี้มึงล้างให้มันก่อน
อะไรนะ
มึงล้างให้มันก่อน
ล้าง เฮ้ยกู
คราวที่แล้วมันไปครึ่งเดียว
อิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนะพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธติอิอิพุทธสังมังคลโลเกธรรมสังมังคลโลเกอิมังกายะพันธนังอธิฐามินะอิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนะพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิพุทธสังมังคลโลเกธรรมสังมังคลอิมังกายะพันธนังอิทิฐามินะ ขอให้บารมีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะจงปกปักรักษาอีนี่นะ จงปกปักรักษาอีนี่นะแต่กูจะทำมงกุฎให้นะมงกุฎครอบนะปกปักรักษามึงนะ พุทธสังมังคลโลเก ธรรมสังมังคลโลเกสังฆสังมังคลโลเกอิมังกายะพันธนังอิทิฐามินะจงปกปักรักษามันแล้วกันนะเดี๋ยวกูจะไปนะไปมึงไอ้เหี้ย หาย เอา
อาจารย์มันจะหลอกไหม
มันหลอกหาอะไรมันก็ยอมตั้งแต่ใครแล้วแหละกูไม่ได้ไปเองอะ เดี๋ยวกูจะไปเยี่ยวแล้วกันชักโครกอะมีสองข้างข้างบนข้างล่างใช่ไหมเออโอเคไป
ใช่ ก็หนูก็ไปหาไม่เจออาจารย์เมื่อสองวันที่แล้วหนูเห็นก้อนดินน้ำมันอยู่สองก้อนแล้วแต่หนูก็ไม่รู้หนูเก็บดี
เออมึงไม่ต้องไปคิดที่อะไรมากแล้วแหละเดี๋ยวกูไปเองเอามามามาคิวต่อไปไหม
อาจารย์
นะ
ให้พรหนูหน่อยให้หนู
เอาให้พรอีกเอาให้มีตังค์อีกกูมึงนี่ทุกอย่างเลยเว้ยเอาแป๊บนึง
ถ้าอาจารย์ให้หนูหนูขายได้อาจารย์ไม่ให้หนูหนูขายไม่ได้อะ
หัวไม่ขาดนะไอ้หนู โอเคไอสัตว์วันนั้นบอกอย่าให้กูหัวขาดนะกูไปนั่งดูคลิป เห็นอยู่แค่นี้ ไอ้ห่า กูละเซ็งเลย เดี๋ยวรอมาอีกรอบก่อน มานะ โอเคนะไปขายดีขายดิบขายดีแล้วกันนะเปิดเปิดแล้วกันนะบ้านมันอยู่คลองคลองธัญญะคลองหกใช่ไหม
ของสี่
คลองสี่เหรอคลองสี่เส้นเข้าไปทางในใช่ไหมไม่ได้ไม่ใช่เส้นคลอง
เข้าได้สองทางเข้าลำลูกกาก็ได้ธัญญาก็ได้
บอกเงินเนี่ยอาจารย์
เออเอาเอาเอาเดี๋ยวว่าไป รอช่วงนี้แม่งไม่ค่อยได้ไปไหนจริงๆวะนะ
แต่ช่วงนี้สถานการณ์อันตรายอาจารย์
เออ อันนี้ไปก่อนมันก็มันก็ไม่ได้อะไรมากมายแล้วแหละให้มึงให้มึงหายขายของได้แล้วกันจบเออเอาแบมือไหม นะ ไปหลับตานะอธิษฐานนะขายของได้เด้อนะเออเดี๋ยวกูไปแล้วกันนะไอ้หมอผีหาอะไรนะเดี๋ยวกูไปจัดการให้ นะ ใจเย็น ไป
อาจารย์หนูขอพร
เอาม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 ึง
ให้กรรมหนูหมดไว
มึงเอาเอาตามา ไอ้มาอีกวะอ๋อหลับตา ไวเด้อนะเออเอานะเจ้ากรรมนายเวรแรงต่างนะแค่นี้ก็จะตายหายแล้วนะมึงก็ไอ้พวกเกมมือถงมือถือไม่ต้องเสือกเล่นมากนะยังไง อืม รู้ว่าตาไม่ดีก็ยังจะเล่นอีกนะ เอาไป
น่าจะปวดด้วยนะ
เอาเหยียบหัวอีกเอาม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 ึงโอ้โหไอ้เหี้ยใช้กูคุ้มเลย
ใจคุ้ม
ครับผม อ๋อเจริญเจริญแล้วกันเด้อนะ เอานะ ไปเชิญ เอามาคิวต่อไปมึงอันนี้มาจากสงขลา เออเอาเอาเอา